ค่ะวันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นี่ค่ะ ไก่ นี่น้ำน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ทำแล้ว วันนี้เรามา ซอยมะระใส่น้ำเกลือนะคะมะระจะไม่ขมนะคะ ซอยเราเอาน้ำแช่น้ำเกลือไว้นะคะ
ค่ะ เราจะมาช้อนฟองออกนะคะ มันจะเป็นฟองแบบนี้นะคะ เราต้องช้อนทิ้งนะคะ ช้อนออกนะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ เดือดมากเลย ใกล้จะได้กินแล้ว นะคะ ช้อนออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็ลองคนดูก่อนนะคะ คนดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอาออกให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ มีเส้นเล็ก เส้นหมี่ หยกนะคะ แล้วก็มาม่า แล้วก็มีผักนะคะ ผักสลัดค่ะ แล้วก็หอมผักชี แล้วก็กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวเราซื้อมานะคะ เราไม่ได้ทำเองนะคะ เราตักอกไก่ออกมาแล้ว เราก็มาฉีกแบบนี้นะคะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าน้องตัวเต็งอ่ะชอบกินลูกชิ้น น้องตัวเต็งจะไม่กิน ไก่กินหมูนะคะ นี่นะคะ ของน้องตัวเต็งค่ะ น้องตัวเต็งกินเส้นเล็ก เราก็จะลวกเส้นเล็กก่อนนะคะ นี่ น้องตัวเต็งจะไม่ค่อยกินผักนะคะ เราก็จะไม่ใส่ผักให้น้อง นี่นะคะ ของน้องตัวเต็ง น้องตัวเต็งจะกินแต่ลูกชิ้น เดี๋ยวเราใส่ไก่ไปให้นิดนึงค่ะ เส้นเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นของพ่อนะคะ พ่อต้อนะคะ จะกินเส้นบะหมี่หยกนะคะ สองก้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักสลัดลงไป ลวกผักสลัดกับเส้นนิดนึงนะคะ ใครอยากกินสดๆก็ได้นะคะ แต่นี้ใส่ ให้มันเปื่อยๆนิดนึงนะคะ นะคะ เราก็จะใส่เครื่องค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียว ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ นี้มาเราก็จะมาใส่ไก่นะคะ จะเอามาใส่ไก่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าแต่มือล้างแล้วค่ะ ล้างดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ พ่อชอบกินไก่เยอะๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไก่ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ อันนี้ของพ่อค่ะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำใส่นะคะ ของพ่อ ของพ่อต้องตักน้ำใส่ น้ำซุปนะคะ ของพ่อโต นี่พ่อโตก็จะเอา จะมีหัวไชเท้าด้วยนะคะ เราก็จะใส่ หัวไชเท้าด้วยนี่ค่ะ หัวไชเท้าแล้วเราก็จะมีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นโครงไก่ตูดไก่ด้วยค่ะนี่ เยอะเลยค่ะ เขาให้มาคนที่ตลาด ที่ขายของด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ พ่อก็ชอบแบบนี้นะคะ เราก็ตักน้ำใส่เนาะ มีข้อไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้อไก่ด้วย แต่ข้อไก่จะอันเล็กไปนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปรุงเสร็จแล้วใส่ นี่ค่ะ พ่อต้อชอบกิน มะระมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ